โอ้ยมันสวยมาก กดไลค์กดแชร์จ้า หมู่นี้สวยมากๆดูจ้ะ ดอกจูรูจีรีเลย
ปิดตาปิดขายาว ในบันนี้ผู้ดอกได้เนาะ
สวย
บีบี
อุ้ยพ่อพี่น้อง มันห่างงามเนาะ นี่จ้ะ สวยแฮง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมา เก็บเห็ดอีกแล้ว เจอแล้วว่าสัน มาลุ้นกันดอกน้อยดอกใหญ่สำใด เก็บเห็ดส่งท้าย ใกล้ได้กลับนครพนมแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้มาส่องเลยน้องอิวนะ
บ่เห็นไหมแน่
ไม่เห็นแต่ว่ามันต้องเปิดมันมันกลมกลืนกับกับใบไผ่
ใบไผ่แม่บอกแล้วว่าถ้ามันออกในกอไผ่ต้องเบิ่งดีๆเด้อ สีมันสีแบบคือกันกับใบไผ่
ง่ายหลายปันไดบ่รู้
ใช่แม่ยังบ่เห็นอยู่นี่
โอ้นี่นี่นี่มันอยู่ในนี่นี่โอ้ เนี่ยแม่ ดอกพอดีงามเลยโอ้แม่
เออ <laughs> เกือบเหยียบดิอิว
ระวังข้างหลังเด้อ
อิว
ระวังข้างหลังเด้อ
นี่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  นี่
เอ้า
ดอกใหญ่
มันเหยียบแล้วบ่
บ่จ้ะ
<laughs>
นี่คุณอ้าคุณพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวยอ่ะมันอยู่ในใบไผ่แบบนี้นี่เองผุ่นบันนี้อยู่น้ำพี่ฟิล์มผุ่นยาวไปถึงนู่นผุ่น
เออ
สวัสดีครับ
เราต้องเปิดเนาะ
แม่เราต้องเปิดหญ้าก่อน ใบไผ่ก่อนมาสั่นจักอะไร
พี่พี่ไปจูมอยู่ดอกบักไง
บ่
นี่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 
เปิดเปิดเห็นแล้วเปิด
แม่น
เมื่อวานนี้น้องอิ๋วเขามาส่อง
อุ้ย
เยอะเลย
มาส่งแล้ว
เยอะเลยเป็นก้อนอยู่
ที่จริงเมื่อวานนี่ก็ออกเลยเนาะ
นี่นี่ เต็มเลย
ออกออกแต่เมื่อวานแต่อาจจะดอกเล็กแล้ว
เออ
มันใต้ใบไผ่มันเนมบ่ค่อยเห็น
แม่น
บ่มีดอกบานเลย ดอกไง
อืมนี่เด็
เอามา
คนปาล์มนี่กะจักสิอ้อมต้นปาล์มอีกก็บ่จักเดี๋ยวเราซอยกันเปิดก่อนเนาะเพราะว่า เขียวๆไปนี่ก็บวกกับใบไผ่แน่บ่เห็นเฮ็ดเลย อ่ะเคลียร์ก่อนบัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้า
จ้าพี่น้องเปิดเสร็จเรียบร้อยแต่ว่ามันสีแนมบ่ค่อยเห็นดอกเห็ดดอกจ้ะ แหละนี่ประมาณนี้มา ลุยกันเลยนะจ้า ลุยเลยจ้ะ
ซอแต่ดอกเฮ็ดมันบักใหญ่นี่แหละ
ส่วนอุปกรณ์ อืม
ขึ้นไหม
อืม
อยู่กับรากปาล์ม
อืม งาม นี่ค่ะพี่น้องช่อนี้สวยมาก อันนี้มันดอกเหี่ยนเบิด
ขาก็เอาขามันก็หวาน
ขาเพื่อนแบบอยากถึงแมงกินนิดนึง มันก็เลยกรอบเลยจ้ะ สวย
รากปาล์มกอดแน่นมาก
รากไผ่ด้วย
เออ รากไผ่รากปาล์ม ดอกสวยๆ มันซ้อนดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ อืม อีกนิดหน่อย
แบ่งก่อน
แบ่งแบ่ง
ก้อนใหญ่โอ้ ขึ้นไหมฮึบ ฮึบฮึบ
<laughs>
โอ
อืม
้
ขายาวนี่เอง
ขายาวมาก
น้องเล็ก นี่แหละเมื่อวานนี้ถ้าหนูอยู่มาส่องบ่เห็นหน้าสีดอกประมาณนี้แหละ เยอะอยู่นะ
ไม่ได้เห็นเด้
โอเค เฮ้ยดูสิ มันง้ออยู่ทางพี่
หืม
นี่เห็นแต่หัว
อืม งัดสะใจขนาดดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย อีกทีกับปีหน้าพอแล้วบัดนี้
โอ้
เห็นไหมได้ไหม
ที่มันขาดนี่ขามัน ขามันโดนแมงกินเด้อ
โมเมนต์ทำฮักเด้อติ
จ้ะหนอนหนอนกิน
หาเห็ดธรรมชาติมันจะมีหนอนตัวนี้น้อย
อืม นี่
ชึบเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ตะกองชี้ระยานเฮากายเฮ็ดพะนะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อว่าพี่ฟิน
ดอกนี้ค่ะพ่อ
อืม สวย
นี่ดอกนี้
โอ้ยดอกนี้
ดอกนิ้ว อ้วนแฮงครับ
เฮ็ดเดี๋ยวสิไปลืมนะอีกนะ
เหมือนคนเลยนี่นี่ผมไว้ผมหนามาก เฮ็ดดอกนี่
ลึก
อยู่รู้สุดละเก็บหมดนี่ให้ดินหลวมๆแล้วก็ดึง นี่
เขย่าก่อนไหมเนี่ย
แม่จ้ะ สวยมาก
อืม
ฮะอีซุนบะ
อืม
ดอกน้อยครับ
เอาเอานี่ก่อน
อืม
นี่ดิ
อืม
มืออื่นมาส่งอีกมีซิดได้อีกได้หนิเนาะ
แม่จ้ะ
นี่ดอกนี้
นี่กำลังหาเขาออก ถ้าหมูบ่เอาก่อนหาได้อีกแน่นอน อืม
หลังจากเขากลับไปหมู่กับมาย่างคือกัน
มาบัดนี้โอ้ยสามดอกนี่สวยแฮง
อืม
เอาเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ป๊าดสามดอกนี่
สามดอกนี่จวดคัก เบิ่ง
พอป่นเลยได้นี่
ไปพี่น้อง พอปนเลยนี่จ้ะงามคักเนาะอ่ะเบิ่งบัดนี้หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว น่ะ ดอกมันใหญ่เนาะเบิ่งคือหน่อยแต่มันบ่หน่อย
โอ้ ย นี่แหละอยากได้รุ่นนี่แหละน้องอิ๋วค่ะ อยากได้แต่รุ่นแบบนี้เก็บฟินอีกนะหมูนี่เอาจริงๆแล้วดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดเลย
โอ้ย ดูดิ สวยมาก
นี่จ้ะ เลาะต่อเนาะ
เลาะต่อเลาะต่อ
ไปพี่น้องไปเลาะกันต่อจ้ะเอาจริงๆแล้วนี่ก็เพิ่งเพิ่งจะมาเองนะเนี่ยได้เลยเนาะ
ได้เลย
แสดงว่าเขามีสิทธิ์รุ่นอาจจะเจอเพิ่มอีกอยู่นะ มันสะออนเฮ็ดเลย ดอกนี่พ่อพี่น้อง ดอกใหญ่เนาะ
เออ สามสี่ดอกเนี่ยพอป่นเลยนี่ค่ะ
ป่นเอามือป่นบ้านค่ะ
เออ ไปไปเลาะต่อ
เจอเพิ่มอีกจ้ะสำนี้เนาะ เฮ็ด
บาน
ให้หมูพี่ โอ้ที่ดึงดึงเอาก็สวยนะเนี่ย
แฮน
จิวเลย แล้วบางคนก็ขึ้นอีกอย่างผู้ดอกเดียว
บานงามครับ
เบิ่ง พี่ เก็บตื่มกันไปเนาะ
จะตื่นกันไป
ดอกเดียวก็หลุด
แต่มันบานสวยเด้
ไปงั้นตั้งนานบันในแมงกินขาไป สวยเนาะตื่นกันไป อู้เป็นแผ่น
โอ้ ย
สวยนี่นี่มาทางพี่สวย
สวยมากสวยมาก
พี่พี่มาเบิ่งทางพี่สวยนั่นพอพี่น้องเจออีกแล้วจ้ะ หมองเคยเอาปีไหนมันบานแต่ว่ามันออกบ่หลายมันสิออกแค่วงกลมนี่แหละนี่เหมือนเดิม้
โอ
ปีนี้ก็สวยแต่ว่ามันสวยมาก
สวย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 
เมื่อวานนี่มาเลยได้แต่ว่ามันบ่เห็น
อ้าพี่น้องสวยขนาดเลยอืม
ดีค่ะ โอ้ยสวย
ปีกายขึ้นจั่งซี้เลยครับ
นี่คุณบอก
อุ้ย
อุ้ย มาทันแล้วแบบนี้
สวยสวยสวย
สวยขนาดเลย
นี่จ้ะพี่น้องเปิดเสร็จเรียบร้อย โอ้ยมันสวยมาก กดไลค์กดแชร์จ้าหมู่นี้สวยมากๆดูจ้ะ ดอกจูรูจีรีเลย งัดกันเลยจ้ะ
ติดตาติดขายาว
อืม อายาวอยู่ อยู่หา
ลากไผ่เนาะ
แม่นอยู่ไรลากไผ่
ว่ามือนี่ได้แต่น้ำกอไผ่สองหมู่นี่ละ
ค่ะ โอ้
เมื่อกี้อย่านับซะ
โอ้ย
สามดอก
พี่น้อง ดอกเห็ดไหม ขนาดสิอืมนี่ อืม อุ้ยสวยแข็ง
สวยมากเลยดอก
เก็บแบบม้วนมือคักจ้ะ
โอ้ยลากไผ่ ลากไผ่
มือทั้งก้อนเลยได้บ่ ใจเย็นๆโอ้ย
ในบันนี้คูดอกได้เนาะ
สวย
ปีปี
อุ้ยพ่อพี่น้อง มันห่างงามเนาะนี่จ้ะ สวยแฮง เอาลุยต่อ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
อืมเกือบไปแล้ว
อืม พอเห็น
เอา
ความสวยให้สิบเลยแต่ว่าหมูนี่ อึ๊บ
สิบเต็มสิบเลยจ้า
อึ๊บ อืมเบิ่งเบิ่งขนาดบิขี้ดินได้นี่ สวยหลายก็ได้
ค่อยค่อยบิ
อืมค่อยๆบิก่อนเลย
ขาไปจะแซ่บเนาะ
เสียดายอืมดิ อืม ยังบ่พ้นดิน
มีบ่
มีจ้ะยังบ่พ้นดิน
เห็ดไม้ดูรากไผ่รากไม้โอ้ยรากไม้
ดอกไม้
ขาว
อุ้ย เบาตามเบา อืม นี่ นี่จ้ะ อีกหมู่หนึ่งใกล้ๆกัน ดอกสวยสวย
เก็บเองเด้อหมูนี่เด้อ
ลุยเลย
สวยๆเด้อ โดนแต่รากไผ่นี่แหละ อุ้ยดอก
ฟินแท้ล่ะ
เอ้ย ชึบ
เออต้องใจเย็นเนาะ ต้องเอ็ดให้รวมๆเนาะ
เอ็ดรวมๆชึบ อึ๊บโอ้บ่ขึ้นเอาไว้ก่อน นี
น่ี่
ดอกหวานเด้อรุ่นนี้เด้อ แซ่บคักเธอเด้อ
จ้ะ อุ้ยดอกงามแฮง
จำไว้เด้อปีหน้า
นี่ไปพี่น้อง สวยแฮงจริงๆปีปีที่แล้วหนูอยู่ก็ได้เอาไงหมู่นี้หนูอยู่ก็จำได้จากปีที่แล้วได้นี่
อืม
จำได้แน่นอนเพราะว่าเอาทุกปี
มันของโบหลายเนาะ
อยู่ในป่าไผ่ของบัวหลายจ้ะ ไปไปย่างเลาะกันต่อ